ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับ อีกหนึ่งอาการเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น iPhone สิบสองPRO Max ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานอยู่ดีๆ ตัวเครื่องดับเปิดไม่ติด เสียบสายชาร์จไม่มีการตอบสนอง อาการลักษณะนี้ส่วนใหญ่เกิดจากตัวเมนบอร์ดมีปัญหาได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาทำการแกะตัวเครื่องกันนะครับ โดยเริ่มจากการแกะตัวหน้าจอ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ซีลกาวค่อนข้างเหนียวนะครับ การแกะนะครับต้องระวังระมัดระวังเป็นพิเศษ หลังจากแกะตัวหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ทางร้านทำการไขน็อตนะครับ เพื่อนำซีลครอบนะครับ ที่ครอบระหว่างตัวแพรของตัวหน้าจอและแพรตัวลำโพงด้านบนออก หลังจากนั้นนะครับทำการไขน็อตนะครับที่ยึดระหว่างตัวเมนบอร์ดกับตัวบอดี้ออก อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับในการแกะ นำแพรนะครับต่างๆนะครับที่เชื่อมต่อออกด้วยนะครับ หลังจากนำบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วทำการตรวจเช็ค พบว่าเมนบอร์ดนะครับกินกระแสก่อน on แบบนี้เมนบอร์ดช็อตใช้เครื่องมือในการตรวจสอบพบว่าเมนบอร์ดร้อน ทำการแยกบอร์ดนะครับหาจุดเสียหลังจากซ่อมเสร็จเรียบร้อยทำการนะครับประกบบอร์ดกลับเหมือนเดิมเนื่องจากเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นบอร์ดสองชั้นต้องใช้เครื่องมือในการประกบกลับ ทางร้านทำการซ่อมตัวเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วทำการประกอบบอร์ดนะครับกลับเข้านะครับเหมือนเดิมพร้อมติดซีลกาว กันฝุ่นกันละอองน้ำตรงรุ่นให้เหมือนเดิม ทำการประกอบตัวจอกลับเหมือนเดิม พร้อมใส่ซิงค์ครอบและไขน็อตกลับทุกจุดเหมือนเดิม เครื่องที่ซ่อมกับทางร้านไปนะครับทางร้านจะมีการรับประกันโดยการติดวอยรับประกันของทางร้านไว้ด้านในตัวเครื่อง ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วเรามาทำการ test ฟังก์ชันกันดูนะครับเครื่องเปิดติดปกติเสียบชาร์จนะครับชาร์จแบตเข้า test Wi-Fi Wi-Fi เปิดได้บลูทูธเปิดได้ test สแกนใบหน้ากันดู สแกนใบหน้าได้ปกติเหมือนเดิม test กล้องหลัง test กล้องหน้าใช้งานได้ปกติยังไงฝากลูกค้ากดติดตามกดถูกใจด้วยสวัสดีครับ